ต่อไปนี้เป็นทฤษฎีบทค่าเฉลี่ยนะมันเป็นตัวต่อยอดมาจากทฤษฎีบทของโรถ้าคุณกลับไปดูทฤษฎีบทของโรคือผมจะวาดรูปคร่าวๆให้ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้คุณมีเส้นมาอย่างนี้ คุณมีเส้นขนานกับแกน x ว่า FA เนี่ยขอโทษอันนี้จุด A x เท่ากับ A อันนี้ B อันนี้ FA อันนี้ FB เท่ากันคือค่า y เท่ากันอันนี้ของโรนะที่ผมบอกคุณจะสามารถหา C ที่มีเส้นขนานอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยไอจุด C คืออยู่ระหว่างนี้ นี่คือโร แต่ การต่อยอดของมันมันไม่จำเป็นที่ทำให้ FA กับ FB เท่ากันละ มันมองในมุมที่ เป็นแนวเฉียงของความชันผมบอก ทฤษฎีบทให้ y เท่ากับ fx โอเคเนาะมีความต่อเนื่องเหมือนเดิมเลย บนช่วงปิด AB บนช่วงปิด AB และหาอนุพันธ์ได้ บนช่วงเปิด AB จะต้องมี ค่า c อย่างน้อยอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะ1ค่า ที่ทำให้ f prime c เท่ากับ fb ลบ fa ส่วนด้วย b ลบ a นี่ ความหมายคือมันเท่ากับความชันของ อะไรอ่ะของจุด A กับจุด B ว่างั้นเถอะผมวาดรูปให้ทฤษฎีบทมันต่างจากของโรยังไงดู ผมวาดรูปเหมือนเดิมเลย ฟับแล้วผมขีดเส้นตัดงี้ตึ๊บ นี่คือความชันนะผมบอกว่าเนี่ยคือจุด A x เท่ากับ A นี่คือจุด x เท่ากับ B อันนี้คืออะไรนี่คือ FA ความหมายคือค่า y ของจุด A ส่วนตัวนี้คืออะไร นี่ FB ค่า y ของจุด B ถามว่าความชันเส้นนี้ผมบอกมันคือ m ความชันเส้นนี้ความชันคือเกิดจาก y 2ลบ y 1หารด้วย x 2ลบ x 1 y 2คือค่า b fb ลบ fa หารด้วย b ลบ a นี่นะนี่คือความชันของเส้นนี้นะง่ายๆเลยและประเด็นคำว่าไอ้ค่า c อย่างน้อย1ค่าของเขาเนี่ยคืออะไรคุณต้องนำเส้นเนี่ย ขนานกับเส้นนี้ขึ้นมาลากขึ้นมาตึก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 เนี่ย จนมาสัมผัสที่นี่ คุณต้องมองนะเส้นที่ว่าในเส้นขนานคือเส้นนี้ นี่ผมลากเส้นขึ้นมาขนานปั๊บ ไอ้จุดตรงนี้แหละที่ผมสนใจ จุดตรงนี้ถ้าลากลงไปที่แกน x นะมันคือจุด C และข้างบนนี้คือ FC ซึ่ง FC อยู่ไหน FC อยู่นี่ โอเคซึ่งไอ้ FC ตัวเนี้ย มันคือ ความชัน f prime c จะต้องเท่ากับความชันของไอ้นี่เพราะมันขนานกัน โอเคนะ โดยสรุปทฤษฎีบทค่าเฉลี่ยก็คือ มันจะมี หาอนุพันธ์เส้นสัมผัสจะเท่ากับความชันของเส้นที่อยู่ระหว่าง A กับ B นี่ f prime c เท่ากับ fb ลบ fa ส่วนด้วย b ลบ a นี่คือค่าสรุปของมัน แตกต่างตรงที่ว่าทฤษฎีบทของโรมันขนานแกน x สิแต่นี่ไม่ขนานละ มันเริ่มปรับมาละเดี๋ยวดูโจทย์จะได้รู้เรื่องมากกว่านี้หน่อย ตัวอย่างที่ 1 ของทฤษฎีบทค่าเฉลี่ย กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x บวก2หารด้วย x บวก1บนช่วง ปิดลบ1กับ2จงหาค่า c ที่สอดคล้องกับทฤษฎีบทค่าเฉลี่ยไม่ใช่โรนะค่าเฉลี่ยโอเคคุณต้องตรวจสอบเหมือนโรเลยมี2ประเด็นก่อนอันหนึ่ง คุณบอกว่า f(x) เท่านี้เท่ากับ x บวก2ส่วนด้วย x บวก1เนี่ย ต่อเนื่อง ทุกจุด ทุกจุด บนช่วงปิดนี้1 2ถามว่ารู้ได้ไง คุณก็ดูตัวส่วนดิ x บวก1ใช่ไหม ไอ้ x เป็นอะไรอ่ะที่ทำให้มันไม่ต่อเนื่อง คือส่วนเป็น0ความหมายคือถ้า x เป็นลบ1ใช้ไม่ได้มันจะไม่ต่อเนื่องทันทีแต่ถามว่ามีลบ1ในนี้ไหมล่ะ ไม่มีนี่แหละที่บอกว่าต่อเนื่อง 2 f prime x ผมดิฟสดโชว์เลยล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสองผมจะเขียนง่ายๆนะเพราะว่ามันไม่ได้ยากล่างผมบอกเลย x บวก1ดิฟบน x บวก2ผมใส่ prime ไว้ ลบบน x บวก2ดิฟล่าง x บวก1ผมใส่ prime ไว้ ส่วนล่างกำลังสอง x บวก1ทั้งหมดกำลังสองโอเค สังเกตว่าผมดิฟได้อะไรดู x บวก1ใส่ไป ไอ้ดิฟตัวเนี้ย x บวก2เนี่ย dx by dx เป็น1ดิฟ2เป็น0มันก็คือ1นั่นแหละ ผมใส่ไปก็ได้ ลบ x บวก2ดิฟ x บวก1ก็ได้1เหมือนเดิม ส่วนด้วย x บวก1ทั้งหมดกำลังสอง หลังจากนั้นคุณลบเลขเอาให้ระวังด้วยคุณต้องกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปหลายคนแม่งชอบลืมเนี่ยอันนี้ต้องเป็นลบ x ลบ2นะเว้ย ผมเขียนให้เห็นเลยก็ได้เนี่ยลบ x ลบ2ส่วนด้วย x บวก1ทั้งหมดกำลังสองสิ่งที่เกิดขึ้นคุณตัด x ไปปักปักเนี่ยเหลือ1ลบ2ได้ลบ1ส่วน x บวก1ทั้งหมดกำลังสองเก็บไว้เนี่ย แล้วก็ต้องสรุปด้วยว่าอะไร ต่อเนื่อง ทุกไม่ใช่ต่อเนื่องขอโทษต้องบอกว่าหาอนุพันธ์ได้ ทุกจุด บนช่วงเปิด1 2ความหมายคือถ้า x เป็นลบ1จะหาอนุพันธ์ไม่ได้แต่ถามว่ามีลบ1ในนี้ไหมอ่ะไม่มี ผมสรุปข้อ2ไปแล้วข้อ3มาแล้ว เพราะฉะนั้นอะไร จะมีค่า c อย่างน้อย1ค่าที่ทำให้อะไร f prime c เท่ากับความชันของที่จุดระหว่าง1 2เนี่ย เท่ากับ f อะไร f 2ลบ f 1ส่วนด้วยอะไร2ลบ1นี่ไง fb ลบ fa ส่วนด้วย b ลบ a คุณเอา2ใส่เข้าไปในสมการเริ่มต้น ไอตัวล่างลบได้1ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะมันแค่เอา f 2ลบ f 1ก็ใช้ได้แล้วเอา2ใส่ไปในนี้ ใส่ไปใน fx จะเป็นอะไร c ส่วน3ลบกับเอา1ใส่เข้าไป3ส่วน2ส่วนด้วย1มันก็หารได้เท่าเดิมผมเลยไม่เขียน หาเลขมาอะไรคูณไฟไปดิ8ลบ9ส่วน6ได้ลบ1ส่วน6เนี่ยความชันมัน และคุณก็เอา c ใส่เข้าไปในตัว diff ที่คุณเพิ่ง diff มาเนี่ย เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้น f prime c ก็จะเป็นลบ1ส่วนด้วย c บวก1ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับลบ1ส่วน6โอเคเนาะตัดไปลบตักตัก แล้วไงต่อคูณไขว้ดิ คูณไขว้ก็ได้เนี่ยไขว้หรือกลับเศษเป็นส่วนก็ตามลำบากเลย6เท่ากับ c บวก1ทั้งหมดกำลัง2โอเคผมขอตัดตรงนี้มา ผมถอด square root นะ c บวก1เท่ากับ บวกลบ square root 6คุณก็ย้ายไอ้1เนี่ยมาดิ c เท่ากับลบ1บวกลบ root 6และกลับไปดูที่โจทย์เขาถามแค่ค่า c เขาไม่ได้ถามจุด คุณก็บอก c จะมี2ตัวคืออะไรลบ1บวก root 6กับลบ1ลบ root 6ให้สังเกตด้วยว่า c มันอยู่ระหว่าง1กับ2สังเกตว่าลบ1กับลบ root 6มันติดลบมันไม่อยู่ เพราะฉะนั้นคำตอบคุณน่ะจะมี c อยู่แค่ตัวเดียวแค่นั้นคือ c เท่ากับลบ1บวก square root 6เสร็จแล้ว